สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศลาวเวียงจันทน์นะครับเรามาแอ่วกัน เราก็จะมาพ้อครัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ด
อันนี้ทุ่มจักขีด
มีเยอะขนาดเลยนะครับ เห็ด อันนี้จะเป็นแย้นะครับเนี่ย เฮ้ย
ตายยังวะ
แต่ว่าแลนเหรอครับ ไม่ก่อนมันฮ้องว่าแลนก่อนเนี่ย อันนี้แลนก่อนแลนเนาะ แมงทอดนะครับ
ไข่
อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้โลละแสนหก
เห็ด
คือพ่อหนัง
อัน ตัวตัวนี้กับตัวนี้มันต่างกันได้ได
อันนี้ฝ่ายนี่นะ
แล้วตัวใดแซ่บ
ฝ้าย อันนั้นฝ้าย อันนี้หนัง
ตัวนี้มันเป็น ตัวฝ้ายฝ้ายมันเป็นลักษณะใด
มัน
นี่เราของเจ้าวะ
อ่อนนะ มันอ่อนบ่บ่ได้ยำ มันบ่ได้
แมงนะครับ
ไปไหนนะ
แต่อันนี้มัน
อันนี้มันแบบยำแบบฟอดฟอดฟอดนะแต่อันนี้ยำแบบค่อยๆ
อ๋ อ
แบบนี้น่าจะอร่อยกว่ามั้งครับ
ตัวตัวนี้แซ่บกว่าบ่จึงแพงกว่านี่บ่ สงสัย
<laughs> อันนี้คือเนื้ออะไรครับ ฟาน อืมก้อนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันคืออะไรนะ
เนื้อฟาน โอ้
อะไรนะ
ฟาน อันนี้เป็นเนื้อฟานนะครับ
มันคืออะไรวะปานอ่ะ
เนี่ย ฟานก็เหมือนเก้งอ่ะ
อ๋อ
เก้งกวางนะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดู ที่อื่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูยาวๆกันเลยนะครับ เขาจะอู้เมืองเอาเนาะ เพราะว่าคนต่างเพศเปิ้นก็ฟังกำเมืองได้นะครับ นี่ มีหมดเลยนะครับ เยอะมากนะครับ เห็ดถอบ เห็ดโคนนะครับ โอ้ อันนี้จะเป็นปลานะครับ อันนี้เป็นแมงเหี่ยมโหนะครับเนี่ย มีแค่เห็ดนะครับ เห็ดที่เปิ้นบ่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวจะพากันไปดูเรื่อยๆนะครับ ไปกันยาวๆเลย จะมามีการตัดคลิปนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นพักนะครับ เราจะเข้ามา โอ้โห อันนี้หนังควาย อันนี้โลเท่าไหร่ครับ สี่พัน สี่สิบ สี่สิบพันกีบเหรอครับ อ๋อ หนังวัวหรือว่าหนังควายครับเนี่ย หนังควาย อืม
หนังควายอ่ะ
นี่นะครับ
โลสี่สิบพันอ่ะ
ฮะ
เอาจักโลจ้ะแซ่บดิ
ครับ
นางควายดำดิ
หนังควายดำ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมานะครับ ครับ เดี๋ยวจะไปดูของนะครับ ตลาดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ขนาดเลยนะครับ มีสปะ กระท้อนก็มี เห็ดนะครับ
แต่เรายังบ่ทันได้เบิ่งเฮ็ดครับ
อันนี้จะเป็นไก่นะครับ ไก่กับเป็ด ก็ชุดแกงแคนี่เหมาะแต๊ะ อันนี้เป็นนอนะครับ ดอกคาใช่ไหมครับ ดอกคา น้ำใบยะนาง ดอกกบก็มี อืม ดูปลานะครับ โอ้เยอะขนาด ก็ชิ้นเดียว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  <laughs> ปลา อันนี้ก็จะเป็นเขียงปลานะครับ มีกบ ปลาลาดปลาไข่ปลานะครับ โอ้อันนี้ไข่เป็นไข่ปลา เนาะ อืม เอาไปแกงมาหม้อสักกำนะครับเนาะ ตัวใหญ่ขนาด อันนี้นี่เป็นแปลนปลาเพี้ยนะครับ โอ้ใหญ่ชิบหายเลย โอ้ ปีศอกนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นเขียด เขียดก็ว่าอึ่งครับ อันนี้น่าจะเป็นอึ่งนะครับเนี่ยเนาะ อึ่งครับ อึ่งตากแห้งนะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อนะครับ มากับโอ้โหว่าจะเซาะเอาอย่างไปแยกกินนะครับเนี่ย มันเลือก นักขนาด พอไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ